สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสมาคมส่งเสริมอาชีพและสวัสดิการ ทุกท่านนะครับ ก็ในวัน คล้าย วันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ ในวันสงกรานต์ ก็ผมสวอง นวลอ่อนนายกสมาคม และคณะกรรมการบริหาร ก็อยากจะ ขอพรคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนับถือ อวยชัยให้พรให้ทุกท่านเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จน แล้วก็ผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยทุกท่านนะครับ ไปก็อย่าลืมนะครับ
กลับด้วย
ทำบุญ หาญาติพี่น้องด้วย เพราะถือว่าในอดีตเนี่ยคนไทยถือว่าวันสงกรานต์เนี่ยเป็นวันขึ้นปีใหม่ แล้วอย่างผมเนี่ยเป็นคนเหนือนะครับ ก็จะเชื่อว่าในวันขึ้นปีใหม่เนี่ยของวันสงกรานต์นะครับ ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายที่ได้เสียหรือล่วงลับไปแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสได้มาขอส่วนบุญสำหรับเพื่อนสมาชิกที่เชื่อด้านนี้ก็ไปก็อย่าลืมทำบุญนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับสำหรับวันปีใหม่ไทย ขอบคุณครับ